นี่ครับ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดี คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสามห้าจุดสองสี่ ครับคนนี้ก็ แกว่งแคบวอลลุ่มบางเกาะติดเจรจาการค้าจีนสหรัฐไต่ศาลไต่สวนปรมทักษิณชั้น สิบสี่ นะครับเนี่ย บทวิเคราะห์ข่าวจาก Infocus นะครับ Infocus ให้แนวรับ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ Infocus ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ใช่ไหมครับตรงนี้ครับ แนวต้านจะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าห้า ครับ บทวิเคราะห์จาก Infocus ครับ ตัวที่หนึ่ง โรงพยาบาลนะเนี่ย ใช่ไหม ซี เอช จี
ซี เอช จี ราคา หนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ บวกห้าสตางค์ค่ะ
ซี เอช จี ออกทรง rebound นะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็คือมี volume เข้าเก็บนะครับ สี่ วัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ สาม วันเป็นบวกเป็น เจ็ด วันนะ ก็คือมี volume เข้าเก็บสะสมนะครับ แต่ยังไม่ใช่ ก้อนใหญ่ ถ้าก้อนใหญ่จะขึ้นแท่งสีแดง ตรงกราฟของเรานะครับ แนวรับ ตรงนี้ครับ หนึ่งบาทห้าสิบสี่ ครับ ตาลจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ก็คือหนึ่งบาท เจ็ดสิบเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปด ครับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด นะครับ ตามฟีโบครับ ตามเฟรม สิบห้า นาทีของ ซี เอช จี ปิดสวยด้วยนะครับ ปิดโดดครับสำหรับ ซี เอช จี
ซี เอช จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี แวลู ราย เดย์ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านบาท
โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ สาย อี เอ็ม เอ ครับ เปิดที่หนึ่งบาทหกสิบสี่ ขึ้นไปสูงสุดที่ปิดโดดที่หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบ ซึ่งค่อนข้างไกลนะ นะครับ ราคาหนึ่งบาท อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็นสองบาทสิบแปด สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบจุดสี่หก ครับ นี่จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ อาร์ เอส ไอ นะครับ วอลลุ่มซื้อเข้า สิบห้า ล้าน ขายออก สิบห้า ล้าน เอ ที ซี สองจุดห้า ล้านครับสำหรับ ซี เอช จี ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบสามสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวที่สอง ตัวนี้เหมือนจะเคยติดสแกนเราแล้วนะครับ สเตคอนครับ
สเตคอน ราคา เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ บวกหกสิบสตางค์ค่ะ
จริงๆ รอบก่อนก็ชื่อ S-Tech นะ ชื่อเดิม S-Tech นะ เพิ่มชื่อเป็น สเตคอน นี่เจาะ overbought นะ แต่ว่าเขาก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับสเตคอน แนวรับจะเป็นแถวแถวเจ็ดบาทสามสิบสำหรับสายกราฟนะ ถ้าเป็นสายซิ่งก็จะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ต้านจะเป็นแปดบาทสิบห้าครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับ ถ้าเบรกได้ต้องไปดูกับ time frame week เลยนะครับ ทรงหุ้นนี่ก็คือ rebound เรียบร้อยนะครับ จ่อเบรกต้านนี้ เก้าบาทหกสิบห้า ครับ ซึ่งค่อนข้างไกลเนาะ ครับสำหรับสเตคอนครับ time frame สิบห้า นาที มี volume ทยอยเก็บในช่วง time frame สิบห้า ครับสำหรับสเตคอนครับ
คอนเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สองร้อยหก ล้านบาท
ครับเจาะ overbought ครับ เปิดที่เจ็ดบาทห้าสิบ ขึ้นไปสูงสุดที่แปดบาทห้าสตางค์แล้วก็ปิดที่เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็นหกบาทแปดสิบสี่ ซึ่ง ซึ่ง เลยไปแล้ว ข้ามไปแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ หกสิบสามจุดเจ็ดแปด ครับ volume ซื้อเข้า สิบหก ล้าน ขายออก แปด ล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดเก้า ล้านครับสำหรับสเต็กคอนครับ
แนวรับ เจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
อืม time frame week time frame week ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็คือมันเป็นหุ้นส่วนบนแล้วอะ ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าสเตคอนมีข่าวครับ มีข่าวจากข่าวหุ้นบอกว่า ดีด สี่เปอร์เซ็นต์ โบกชู top pick กลุ่มรับเหมาลุ้นกำไรปี หกแปด ตัวเด่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวของสเตคอนครับ ข่าวจากข่าวหุ้นครับ ตัวต่อไปครับ คามาดครับ
ราคา เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็นเจ็ดบาทยี่สิบ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของวันที่ ห้า มิถุนายนครับ ตอนนี้ก็คือเด้งขึ้นมาแล้วก็มี volume เข้านะ มี banker เข้าด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็เลยดูน่าสนใจว่า น่าจะมีรับก็จะเป็นเจ็ดบาทยี่สิบครับ ต้านจะเป็นแปดบาทห้าสิบห้าสตางค์ครับ time frame สิบห้า นาทีปิดโดด แล้วก็ปิดสวยด้วยมี volume เข้าท้ายตลาดนะครับสำหรับ คามาดครับ
มาร์ทเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องเครื่องสำอางค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาท
ครับตัวนี้เพราะว่าทรงกราฟยกหาง เปิดที่เจ็ดบาทห้าสิบครับ ขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่เจ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์ เขามีต้านสำคัญคือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับแปดบาทเก้าสิบสาม อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นสิบบาทสิบหกสตางค์ อาร์ เอส ไอ สี่สิบสี่จุดหกสาม ครับ เอ็น วี ดี อาร์ ไม่มีครับ volume ซื้อเข้า สอง ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี ห้าแสนครับ แต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ แต่ว่าวันนี้กราฟเขาสวยก็คือกลับกลับตัวสวยนะครับสำหรับคามาดครับ
แนวรับ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน แปดบาทสิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ
สุดท้ายครับ หุ้นพลังงานนะตัวนี้ อี พี จี ครับ
อี พี จี ราคา สองบาทหกสิบสองสตางค์ บวกสิบสี่สตางค์ค่ะ
ครับแนวรับจะเป็นวันนี้บอก สิบสี่ เนาะแนวรับจะเป็นสองบาทสี่สิบสองครับ ต้านจะเป็นไส้นี้ครับสองบาทเจ็ดสิบแปดครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ ดู time frame week จะเป็น rebound นะครับสองบาทเจ็ดสิบแปดนะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้จะเป็น rebound ในช่วงสั้นๆนะครับสำหรับ อี พี จี ครับ
จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ เจ็ดล้านบาท
Time frame สิบห้า ปิดสวยครับสำหรับ อี พี จี ครับ แต่ว่ามีเครื่องหมายนะ ไม่เห็นมีเครื่องหมายแวบๆ เครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ็ม นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ประชุมนะทรงกราฟสวยครับสำหรับ อี พี จี แต่ volume ยังไม่สวย เดี๋ยวไปดู Time Frame Week ไล่ภาพกว้างก่อน ภาพกว้าง ภาพกว้าง ภาพกว้างยืนได้ แล้วก็ลุ้นยกหางนะครับ แต่ว่ายังไม่ยกนะ จุดที่ยังไม่ยกก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ็น วี ดี อาร์ ยังไม่สวยครับ volume ก็ยังไม่สวยครับ ต้องสะสมต่อไปสำหรับ อี พี จี ครับ แต่ว่าข่าวผลการประชุมก็มีส่วน เปิดที่สองบาทห้าสิบครับ ขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่สองบาทหกสิบสองสตางค์ครับ ตอนนี้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็นสี่บาทเจ็ดสิบหก ซึ่งค่อนข้างไกลครับ อาร์ เอส ไอ สามสิบแปดจุดแปดเก้า ครับ สายสาย วี ไอ น่าจะจับตาดูนะครับ เอ็น วี ดี อาร์ ครับ สิบแปด ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า หนึ่ง ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี สองแสน ครับสำหรับ อี พี จี
แนวรับ สองบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบหกสตางค์ค่ะ
มีหุ้น Warrant เข้าหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ บี ดับเบิลยู จี Warrant เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามีหุ้น Warrant ที่ติดสแกนเราแต่ไม่ได้ลง แต่พอมองว่ามันยังมันยังน่าสงสัยอยู่ ก็คือ Pro N Warrant สอง ประมาณนี้ครับ บี ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู จี Warrant เจ็ด ครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ Warrant หมดหุ้นหมดข่าวเนาะใช่ไหมครับ โอเคครับหุ้นซิ่งนี้ไทยโชคดีวันที่ สิบ มิถุนายนครับ วันอังคารครับ สวัสดีครับ